อ๋อทีมงานเชิญนะฮะทีมกล้องเชิญฮะ อ๋อเป็นแบบเซลฟี่กับตาลปัตรข้างหลังแบบนี้
อ๋อ โอเค
โอ้ย เป็นความผิดของเก้าอี้
<laughs>
ไม่เกี่ยวกับน้ำหนักตากล้อง ตาไวในทีมนี้ ข้างหลังขอมือหน่อย ขอมือหน่อยแฟนคลับมาแฟนคลับมา พี่เกบอกเห็นป้ายไฟด้วย ข้างหลังขอยืนขึ้นได้ไหมข้างหลังขอยืนขึ้น ข้างหลังยืนขึ้นโบกมือได้เลยฮะ เก็บภาพความประทับใจไว้ love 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 มา ขอสัญลักษณ์แบบนี้ได้ไหมสัญลักษณ์แบบนี้แบบนี้สัญลักษณ์อีซูซูเราแบบนี้แบบนี้ แบบนี้นะ สัญลักษณ์แบบนี้มา สอง สามเขาถ่ายไปแล้ว ตอนหนึ่งอะไรรูปแล้วนะฮะ ได้ไหมฮะ มีอีกไหมฮะไทยรัฐนะไทยรัฐเดลินิวฮะ ข่าวสด
มาไหม
ฮะ
มา
เขาส่งตัวแทนมา
อ๋อโอเคโอเคครับโอเค
เฮ้ยเข้ม เอาไปอวดอีเจ๊หน่อย
โอเค
แล้วก็บอกเวลาตกเครื่องอ่ะให้เจ๊หน่อยมาเปิดประตูให้นะ
ครับ โอเคโอเค
มีหลักฐานแล้ว
โอเค
คราวนี้จะมีคนเปิดประตูเครื่องให้
ไม่มีตกเครื่องแน่นอน
<laughs> โอ้ย
อยู่ซื่อๆเหนือเพลงกับเฮียไหม โอ้ยอยากอายอยู่เด้ครับ
บังคับหน่อยบังคับนั้นเป็นคนที่ใส
ผม พ่อใหญ่ผมเป็นคนบ้านหนองแขอำเภอปะติวจังหวัดยโสครับ
อ๋อ
แต่ว่าผมไปเกิดอยู่บึงกาฬ
อยู่บึงกาฬ
ครับ
บังคับหน่อยวาวิสานในแมนบอ
เดาเดาเว้าเอ้ย
ว้าวว้าวแหวน
เว้าได้ เว้าได้เว้าได้ครับ
ว้าวได้
ครับผมเว้าได้
ตอนนี้มาเป็นบังหำน้อยนะเป็นหนุ่มใหญ่อะเนาะ
ครับมันกับบ่น้อยปานใดดอกครับผม
เอาเมียยัง
ฮะ
เอาเมียเอา
ยังบ่ทันได้เอา
เนี่ย
เอ้ย
ยังบ่ต้องรีบเอานะเพราะเดี๋ยวแฟนคลับจะว่าหัวใจสลาย
ครับ ครับ ฮะ
ฮะ
<laughs> ยังบ่เอายังบ่เอายังบ่เอา
ยังไม่เอาเมียเอางานเอาการเอางานก่อน
ครับ เอาการเอางานครับผม
เฮ็ดงานหลายมาตอนนี้เฮ็ดงานสัปดาห์ละกี่วัน
ซุมือครับเฮ็ดซุมือเลย
เช้าสายใบดึก
ครับผม ซุมือเลยซุมือเลยครับ
แล้วเอาเงินไปใส่หมดนะ
ฮะเอาให้แม่ครับผม
อ๋อ กตัญญู
เอ เอาให้แม่
เอาให้
เพราะว่าเลขบัญชีเป็นของแม่บ่เคยหอดผมจะเคลียร์ครับ
เอาเหรอ
ครับ
ทุกวันนี้ไม่รู้เลยตังค์เหลือกี่บาท
ครับ
ทุกวันออกจากบ้านเนี่ยแม่นี่วางไว้200ทุกวันเลย
หา10 บาทค่ากาแฟครับ
50 บาท <laughs>
หา10 บาทค่ากาแฟเข้าไปกินอยุกองเอา
ก็อยู่ก็สบาย
ครับผม
นะอ้าวฝากผลงานพูดถึงกองสองเรื่องที่บอกกำลังถ่ายทำอยู่คือเรื่อง
ครับ ตอนนี้เพิ่งปิดกล้องไปเมื่อวานนะครับผมก็จะมีเผาขน
เผาขน
ครับผมเป็นละครแอคชั่น
ไม่ไหมอ่ะ
ไม่ครับผมเมื่อก่อนผมขาวกว่านี้ตั้งแต่เล่นละครเรื่องนี้มาขนแขนก็ยังไม่มีเลยฮะ
เหรอถูกเผาหมด
ไม่ไปหมดแล้วครับผมเผาขนก็เป็นละครบู๊อีกหนึ่งเรื่องที่ผมชอบมากๆเพราะว่าก็จะเป็นรูปแบบใหม่
อ่าฮะ
ในการกำกับของคุณอาทองก้อน
ครับ
แต่รับรองว่าสนุกครบรสสนุกเข้มข้นแน่นอน
เป็น action comedy มา
ไม่ comedy แต่ตัวละครของผมอะ comedy แต่ในเส้นเรื่องก็จะสนุกสนานครับสนุก
อ๋อ อีกเรื่องคือ
เขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซครับ
ว้าวเฮ้ยเรารู้เรื่องแต่เรื่องเนี้ย
ครับ ครับ
ต้องบอกว่าตั้งแต่ผู้จัดลงมาถึงผู้บริหารเนี่ยเขาเลือกตัวพระเอกถูกเลยนะ
ครับ ถูกไหมครับ
เออถูกนะ
กว่าผมจะพูดภาษาอีสานได้เนี่ยผมใช้เวลานานมาก
เราคุณไม่เคยพูดเลย
ครับ ผมต้องไป
ต้องไปเรียน
เข้าคอร์สเรียนครับ ใช่
เชื่อ <laughs> สองเรื่องนี้เราจะได้ดูเมื่อไหร่เอ่ย
เร็วๆนี้ครับเดี๋ยวแจ้งทาง IG ส่วนตัวทางโซเชียลต่างๆของเราแล้วก็ทางช่อง 7 HD ก็ติดตามข่าวสารได้ครับต้องรอดู
แต่ที่แน่ๆถ้าใครอยากเจอเข้มนะครับแล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวของโชว์รูมในอีซูซุนะครับเพราะว่าเข้มก็มีโปรแกรม
ครับ ครับผม
เดินสายทัวร์กับเราด้วยอยู่เหมือนกัน
ครับผมมีทุกงานจะดีมากเลยครับขอด้วยนะครับผม
<laughs>
อีซูซุจัดที่ไหนอย่าลืมเรียกเข้มหัสวีร์นะครับเดี๋ยวมารับใช้ครับ
นี่ ทานโทษเถอะ ในบรรพบุรุษของช่อง7ทั้งหลายที่มาเดินสาย 2-3 ปีเนี่ย
ครับ
สอนงานกันมาดีมากๆเลยนะ
<laughs>
พี่ๆของเธอแต่ละคนเนี่ยที่ช่อง 7เนี่ย
ครับผม ครับ
โอ้พี่มิกพี่ไม้เข้ามาเนี่ยโอ้ที่สอนงานมาดีหมดเลย
โอ้ดีมากครับผม
ถ้าอยู่ยาวๆ
อยู่ยาวๆครับ
โอเค ในโอกาสนี้นะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญนะครับทีมผู้บริหารนะครับจับมอบรางวัลพิเศษ
ครับ